สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปดูบอลกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปดูคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะ ที่สนาม Thunder Dome Stadium ไปกันเลย Impact เมืองทองธานี ซึ่งสนามนะคะจะอยู่ฝั่งนู้น อยู่ข้างหลังนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาแวะเติมพลังกันก่อนที่จะไปที่สนามนะคะ ก็อยู่ใน Max Value ตรงเมืองทองนะคะ เป็นร้านชื่อราราเมงอะเป็นร้านราเมงร้านโปรดของแนนเลย เพราะว่าราคามันไม่แพงมากแบบอร่อยใช้ได้อะไรเงี้ยค่ะ กินเหมือนคล้ายๆแบบราเมงข้อสอบนะที่แบบมีให้ติ๊กๆอะไรเงี้ยว่าเราอยากได้ประมาณไหน แล้วก็เขาก็จะมาเสิร์ฟหน้าเคาน์เตอร์ เป็นแฟนเมืองทองนะคะ เริ่มทยอยมาแล้ว เกือบถึงแล้ว โอ้ เราเจอกองเชียร์ นี่นะคะ ของบุรีรัมย์เขาก็มีร้านมาขายเหมือนกัน มาเปิดถึงที่นี่เลย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เดินเข้ามาภายในรอบๆของสนาม Thunder Dome Stadium แล้วนะคะ แต่ว่าเราเข้ามาทางประตูด้านหลังเพราะว่าแนนไปจอดรถฝั่งนู้นนะคะ ก็เลยทำให้ได้เจอกองเชียร์บุรีรัมย์นะคะคึกคืนมากมายอยู่ข้างหลังนะคะ สนุกดีนะคะ มีทั้งขายของมีบูธอะไรเต็มเลย โอเค วันนี้นะเป็นคู่บิ๊กแมตช์มากๆ ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ ก็อย่างที่ทราบว่าตอนนี้เนี่ยบุรีรัมย์ในอันดับหนึ่งเนาะบนตารางแล้วก็ตอนนี้เมืองทองก็อยู่อันดับที่ห้าค่ะเขาเริ่มเปิดประตูให้ให้คนเข้าไปแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวตามสไตล์นะถ้าให้พูดจริงๆแล้วเนี่ยตามจริงเนี่ยแนนจะต้องควรจะต้องเชียร์ทีมนี้นะเพราะว่าแนนบ้านเนี่ยอยู่ใกล้เมืองทองมากตามหลักเดี๋ยวจะเชียร์เมืองทองนะคะอ่าโอเคเราอยู่ถึงเมกาสโตร์แล้วนะคะ สีแดง แดง แดงเหมือนแมนยูหรือเปล่า เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยเราจะเข้าไปซื้อกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นก็มีประวัติของเมืองทองยูไนเต็ดสักเล็กน้อยแล้วกันนะคะ ทีมนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นทีมอีกหนึ่งทีมยอดนิยมเนาะของคนไทยเลยก็ว่าได้มีแฟนบอลค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นทีมที่เคยได้แชมป์ลีกหลายครั้งนะคะ ซึ่งทีมนี้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเรียกได้ว่ามีผู้เล่นที่เป็นรวมดาวเนาะทีมชาติไทยเอาไว้เลยนะคะ แล้วก็มีผู้เล่นดังๆหลายคนเนี่ยเรียกได้ว่าส่งออกไปต่างประเทศเนาะไปลีกต่างประเทศอย่างพวกแบบเจลีกอย่างเงี้ยอย่างเช่นเจชนาธิปนะคะที่เขาย้ายไปเล่นที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรก่อนที่จะตอนนี้เนี่ยย้ายไปที่คาวาซากิฟรอนตาเล่แล้วใช่ไหมแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็เล่นให้กับเมืองทองยูไนเต็ดนะคะ รวมถึงธีราทรบุญมาทันด้วยธีรศิลป์แดงดาด้วยก่อนที่จะย้ายไป แล้วก็รวมถึงกวินด้วยนะคะ ที่เขาไปเล่นที่ลีกเบลเยียมด้วย ก็เรียกได้ว่ามีแต่คนเก่งๆเนาะแต่ว่าตอนนี้เขาก็เป็นช่วงที่เขากำลังเหมือนแบบ rebuild เนาะสร้างปั้นทีมใหม่ด้วยฤดูกาลนี้ก็อยู่อันดับที่ห้าแล้วก็แต้มเนี่ยยังไม่ได้ต่างกับอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่เท่าไหร่นักนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกเลยทีเดียวก็มีแฟนบอลเยอะมากตอนนี้ขนาดแบบแค่เหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็คนเต็มสนามเลยงั้นเดี๋ยวเราไปไปซื้อของกันเอ้ยไปซื้อเสื้อของเขากันเลยดีกว่าค่ะ
Boxes, boxes, I cannot fit in the boxes. Stop it, stop it. Quitting was never an option. Exhausted, exhausted.
โอเคเราเข้ามาใน Mega Store แล้วของเมืองทองยูไนเต็ดนะคะ วันนี้ใส่แขนสั้นมาแต่ว่าเราจะต้องซื้อเสื้อเมืองทองนะคะ มาตามหากันดีกว่า แต่ว่าในนี้คนค่อนข้างเยอะมากแบบประมาณนึง เราต้องเราเราต้องเรา S ใส่ได้ปะ
เอาแดงครับ
S ได้ไหม
ครับ
นี่พอเราเลือกเสื้อเสร็จนะคะ เขาจะเขียนให้เราว่าเราจะเอาไซส์ไหนบ้างเนาะ คนเยอะมาก แล้วเราก็ต้องไปยื่นที่เคาน์เตอร์ค่ะ ของแนนใส่ไซส์ S ราคาเสื้อนะคะก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเนาะของปีนี้ เขายังมีของเล็กๆน้อยๆอีกนะคะ เช่นพวกหมวกผ้าพันคอกระเป๋า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้แนนก็เดี๋ยวมาต่อแถวแล้วก็จ่ายตังก่อนนะคะ จะได้เปลี่ยนชุดแล้ว
Boxes, boxes, I cannot fit in the
ไปไปเปลี่ยนชุด วู้
Exhausted, exhausted, this passion is never exhausted. And you cannot stop it, nah, you cannot stop it. This isn't a robbery. Hands in the sky if you got a dream. Learn nothing was blocking me. I was the Problem, the only one stopping me. I didn't like it, I had to refocus.
โอเค เราก็ได้ที่นั่งแล้วนะคะ ตรงโซนที่แนนนั่งอยู่นะคะ จะเป็นโซน ดับเบิลยู สาม เนาะ ก็จะเป็นโซนที่แบบถัดจากตรงกลางมาหนึ่งบล็อกนะคะ ก็ถือว่าวิวดี คือแบบติดขอบสนามเลยเนาะ โซนนี้เนี่ยจะมีราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ก็จะเป็นราคาที่รองลงมาเนาะ จากตรงกลางนะคะ โซนตั้งแต่ ดับเบิลยู สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเนี่ย มันก็จะอยู่กลางสนามเนาะ อันนั้นจะราคาประมาณ สองร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งฝั่งนู้นนู้นนู้นนะคะ ก็คือจะเป็นฝั่ง เอ่อ สแตนทีมเยือนนะคะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกน่าจะประมาณเกือบๆแบบครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันค่ะ
Put your hands in the air. This is not a warning, not a warning. You think that I'm running in place? Y'all really testing my patience. Right before I blow up the spot, I had to get back to the basics. What if my talent is wasted?
มาพูดถึงสนามที่นี่กันสักนิดนึงดีกว่าเนาะ เรียกได้ว่าหญ้าเนี่ยคือแบบสภาพดีมากสวยมากเลยนะคะ ไฟเฟยอะไรอย่างงี้ก็คือได้มาตรฐานนะคะ สวยงาม อาจจะเสียนิดนึงก็คือตัวเก้าอี้นะคะ ที่มันแบบเก่าหน่อยเนาะ ก็จะมีแบบความแบบแตกง่าย แต่ว่าเท่าที่สังเกตนะคะ แฟนบอลหลากหลายมาก มีทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็มีแบบฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยมาดูด้วย มีเด็กๆ แล้วก็ผู้หญิงอะไรดูเยอะเหมือนกันนะคะ สิ่งที่แตกต่างกันกับสนามอื่นๆนะนั่นว่าที่เนี่ยเขาจะไม่ให้แบบเอาน้ำหรือเครื่องดื่มอะไรเข้ามากินเลย แต่สนามอื่นอะเขาจะให้ เออไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร
ให้ ให้เอาน้ำใส่แก้วเข้ามากินไม่เอาไม่ให้เอาขวดน้ำ
ใช่ อืม แต่ว่าที่เนี่ยแบบไม่ให้อะไรอะไรเลย ใครจะมาดูนะคะ ก็ควรจะทานอะไรกันมาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จะได้ไม่หิว <laughs> นี่แบบว่าชอบคุณภาพเสื้อเขามากเลยนะคะ ผ้าดีมาก ตราสโมสรเป็นแบบปักนะคะ แต่แบบใส่สบายมาก
So they call me a devil, I know. Look, I am just a man on a mission. If I want it, then I get it, I go. And if you're trying to test me a beast, you gon' need Liam Neeson. The chance that you taking is flagrant. You're testing your luck. If you think you make it out, then you're sadly mistaken. Careful what you putting your stake in, cause I ain't got no patience and no limitations. You trying to figure me out, and I know I don't make
วันนี้นะคะ ดูแล้วจากกองเชียร์ทั้งสองฝั่งเนี่ย คิดว่าเกมน่าจะสนุกมาก คึกคืนกันตั้งแต่แบบยังไม่เริ่มเลยนะคะ ใช่ไหม
มันแน่นอน
มันแน่นอน
ชนะเฉือนกัน
ใครชนะ
เมืองทองชนะเฉือนหนึ่งลูกสี่สาม
อุ๊ย กลัว ไม่กล้าพูดเลย ตอนนี้เรานั่งอยู่ข้างในสนามใช่ป่ะ แต่ข้างนอกเนี่ยคือแบบได้ยินเสียงกองเชียร์แบบตีกลองอะไรอย่างเงี้ยกันแบบน่าจะมันมากเลยทีเดียว มารอดูกันนะคะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว กองเชียร์เชียร์มันมาก
ยึกยักยึกยัก
เย้ โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้
ได้อยู่ยังได้อยู่
ยังไงครับ จังหวะนี้ เอ้ย ฟาวฟาวฟาวยิงเลยยิงเลย โอ้ย
มาได้
เฮ้ยจ้า ในสนามเดือดแล้วครับตอนนี้
ธีราทร กลับมา Welcome back to real home. พระเอกของวันนี้ จบแล้ว โอ้ ถือว่าเป็นเกมที่เดือดมากแต่ก็สนุกนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนแล้ววันนี้เพราะว่าเหนื่อยมากนะคะ มีความร้อนสูงมากนะเกมวันนี้ หิวข้าวมากด้วย ไปหาอะไรกินก่อนแล้ว วันนี้ โอเค ก็จบกันแล้วนะคะสำหรับเกมวันนี้ก็ สนุกสนานนะคะสำหรับที่ต่อไปเราจะไปที่ไหนนะคะ ก็ฝากทุกคนช่วยกด subscribe นะคะ ติดตามแล้วก็ช่วยแชร์ให้แนนด้วยนะคะ แล้วเราก็จะสัญญาว่าเราจะพาไปทัวร์ที่อื่นๆด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Yourself, quit testing me. Don't make me lose my mind. Don't make me lose my mind. Don't make me lose my mind, cause I'm lethal like Wesley. Test me. Don't make me lose my mind. Don't make me lose my mind.